สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาไกด์รายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนี่นะครับหรือชาวลัคนาราศีเมถุน คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 14 มิถุนายนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนี่นะครับ ซึ่งนะครับในเดือนมีนาคม 2564 นี้ดาวนะครับมีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งในวันที่ 9 ดาวพุธย้ายเข้าราศีกุมวันที่ 14 ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีมีนวันที่ 17 ดาวเกตย้ายเข้าราศีตุลวันที่ 19 ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีมีนวันที่ 26 ดาวพุธย้ายเข้าราศีมีนและวันที่ 29 ดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีกุมซึ่งดาวที่ให้คุณนะครับก็คือดาวศุกร์ได้ตำแหน่งที่เป็นอุจจาวิราชดาวเสาร์ได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดีดาวอังคารได้ตำแหน่งที่เป็นราชาโชคและดาวที่ให้โทษเป็นนิจก็คือดาวราหูส่วนดาวที่เป็นปะก็คือดาวอังคารซึ่งจะส่งผลต่อชาวราศีเมถุนยังไงนั้นนะครับเรามาดูนะครับดวงของชาวราศีเมถุนนะครับประจำเดือนมีนาคม 2564 นี่นะครับ ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับชาวราศีเมถุน ท่านอาจจะได้รับการเขาเรียกว่าได้รับความสูญเสีย การพัดพรากการเปลี่ยนแปลงหรือเจ็บป่วยสุขภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับต้นเดือนมีนาคมดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวย้ายออกนะฮะย้ายออกมาจากภพมรณะไปอยู่ในภพสุภะจะส่งผลให้ความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นมีโอกาสที่จะหายนะครับชีวิตก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขส่วนในเรื่องของการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับซื้อง่ายขายคล่องมีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับการพูดคุยการเจรจาการเดินทางก็นำมาซึ่งเงินทองนำมาซึ่งความสำเร็จ นำมาซึ่งความฝันความหวังให้กับท่าน คนที่ประกอบอาชีพ นะครับ ทำธุรกิจเกี่ยวกับการทำมาค้าขายอาชีพค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัวนะครับในช่วงปลายเดือนมีนาคมก็จะได้รับผลตอบแทนได้รับกำไรออกดอกออกผลเพิ่มมากขึ้นส่วนในเรื่องของโชคลาภก็ต้องบอกเลยว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยนะครับท่านจะลงทุน จะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับการลงทุนเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหรือการเล่นหุ้นทำไปแล้วก็มักจะขาดทุนซะเป็นส่วนใหญ่ หาผลกำไรที่จะเกิดจากสิ่งเหล่านี้ไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้ นะครับก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับสำหรับชาวราศีเมถุน อันนี้คือดวงในเรื่องของการเงิน ต่อมานะครับดวงในเรื่องของการงานของชาวราศีเมถุนนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเดือนที่ผ่านมาการงานของชาวราศีเมถุนก็ถือว่ามีปัญหา นะครับมีอุปสรรคมีการเปลี่ยนแปลงมากพอสมควร การทำงานก็มักจะมี คือชาวราศีเมถุนการทำงานก็จะต้องเดินทางไกลบ่อยๆนี่นะครับและในเดือนมีนาคมในช่วงต้นเดือนก็ยังเป็นเหมือนเดือนที่ผ่านมานะครับแต่หลังจากช่วงกลางเดือนมีนาคมไปแล้วการงานของชาวราศีเมถุนนะครับจะดีขึ้นในทุกๆด้าน เพราะดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานออกจากภพมรณะไปสถิตในภพสุภะในราศีกุมนี่นะครับจะส่งผล นะจะส่งผลให้ชาวราศีเมถุนนะครับในเรื่องของการงานก็มักจะมีคนช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของการงาน เรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของการประกอบอาชีพมีปัญหานิดหน่อยมีปัญหานิดปัญหาหน่อยนะครับก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยผู้หลักผู้ใหญ่ก็เชื่อถือไว้วางใจนะครับให้ทำงานที่มีความสำคัญมากยิ่งขึ้นให้ทำงานที่สูงขึ้นมีระดับมากขึ้น ทำงานสำเร็จรุ่ล่วงปุ๊บก็จะมีคนยกย่องมีคนนับถือท่านนะครับดวงของชาวราศีเมถุนนะครับในช่วงปลายเดือน มีนาคมถือว่านะครับเหมาะนะเหมาะมากเลยที่จะเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจเพราะฉะนั้นคนที่คิดไว้ว่าอยากมีธุรกิจส่วนตัวแต่ยังไม่ได้ลงมือทำนะครับปลายเดือนมีนาคมเป็นต้นไปลงมือทำแล้วชาวราศีเมถุนจะประสบความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในธุรกิจต่างๆนะครับนอกจากนี้ในช่วงวันที่14 19 และ 26 มีนาคมเป็นต้นไปนี่นะครับดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวพุธ ก็ไปสถิตในภพกัมมะ ซึ่งเป็นภพการงานของชาวราศีเมถุนนี่นะครับไปกุม ภพกัมมะไปกุมภพการงานนะครับก็จะส่งผลให้ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างบริวารบุตรธิดาเขาเหล่านี้จะส่งเสริมในเรื่องของการงานให้แก่ท่านคนที่ประกอบอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับที่ดินที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์รถยนต์ยานพาหนะสิ่งเหล่านี้ นะครับจะออกดอกออกผล ให้ผลตอบแทนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานให้กับชาวราศีเมถุนมากพอสมควรนะครับการติดต่อสื่อสารการประสานงานในเรื่องของการประกอบอาชีพในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้ด้วยดี นะครับชาวราศีเมถุนสามารถที่จะโน้มน้าวจิตใจคนอื่นให้เข้ามาร่วมลงทุนร่วมทำธุรกิจนะครับร่วมทำกิจการกับท่านซึ่งก็ถือว่าการงานนะครับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปการงานของชาวราศีเมถุนจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วน นะครับดวงในเรื่องของความรักของชาวราศีเมถุนนี่นะครับ ในช่วงที่ผ่านมาจนถึงกลางเดือนมีนาเนี่ยนะครับความรักของชาวราศีเมถุนต้องบอกเลยว่ามักมีปัญหามีอุปสรรคคนรักก็มักจะนำความทุกข์กายทุกข์ใจมาหาท่านอยู่เสมอนะครับคนที่มีครอบครัวมีคู่ครองแล้วการพูดคุยการเจรจา พูดกันนิดพูดกันหน่อยก็มีเรื่องให้ต้องทะเลาะวิวาทหรือใช้อารมณ์เข้ามามากยิ่งขึ้น นะครับแต่ในช่วงเดือนมีนาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคมเป็นต้นไป เริ่มจากวันที่ 29 มีนานี่นะครับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนความรักเป็นดาวเจ้าเรือนปัตนิโคจรไปอยู่ในภพสุภะ ซึ่งก็จะส่งผลให้ความรักที่เคยมีปากเสียงมีปัญหามีอุปสรรคนะครับก็จะมีความราบรื่นมีชีวิตชีวานะครับมีความเรียกว่าแฮปปี้มีความสุขคนมีคู่มีครอบครัวแล้วการใช้ชีวิตคู่ชีวิตรัก นะครับก็จะฟังเหตุผลช่วยเหลือกันพูดคุยก็จะนำมาซึ่งความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับคู่ครองคนรักก็ดูเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะครับ ผู้ชายก็เป็นพ่อบ้านแม่พ่อบ้านพ่อเรือนนะครับเป็นผู้นำครอบครัวเพิ่มมาก ขึ้นกว่าปีที่ผ่านมากว่าช่วงที่ผ่านมาถือว่านะครับมีเกณฑ์นะครับที่คู่ครองคนรักก็จะเป็นแม่บ้านแม่เรือนเป็นพ่อบ้านเป็นผู้นำครอบครัว นะครับเพิ่มขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา ส่วนในเรื่องของความรักของคนโสดนั้น ก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสมีเกณฑ์สูงมากนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้แหละนะครับที่ท่านจะได้พบได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับได้พบได้เจอคนรัก คนที่เขามีความ บุคลิกภาพนะครับคนที่จะเข้ามาหาคนโสดในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก็จะเป็นคนที่มีความเรียบร้อยน่ารักน่าเอ็นดูนะครับเป็นคนที่ชอบทำบุญนะครับมีความเมตตาสนใจในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของศาสนาถ้าได้คบได้พูดได้คุยได้สานสัมพันธ์ก็เหมือนคุณได้คนที่คอยดูแลคอยห่วงใยเอาใจใส่คุณนะครับเป็นที่พึ่งของเจ้าชะตาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้มั่นหมายยังไม่ได้แต่งงานในช่วงปลายเดือนมีนาเนี่ยนะครับก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ชาวราศีเมถุนนะครับท่านจะได้ตกลงปลงใจมั่นหมายแต่งงานกัน แล้วใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ถือว่าความรักของชาวราศีเมถุนเนี่ยนะครับในช่วงปลายเดือนมีนาคมเป็นต้นไปคนโสดก็จะได้พบคู่คนมีครอบครัวแล้วชีวิตก็จะมีความสุข นะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของความรักที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นจนจบคือดวงชะตาโดยทั่วไปโดยภาพรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่ว่าจะเป็นดวงการเงินดวงการงานดวงความรักนะครับของชาวราศีเมถุนตลอดเดือนมีนาคม 2564 นะครับก็จะออกมาในประมาณนี้ ซึ่งก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามการรับชม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกคนทุกท่าน นะครับ จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิด จะทำสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เฮงเฮงรวยๆนะครับถูกหวยรางวัลใหญ่ นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ